งเลือกอกหักดีกว่าครับ เพราะว่ารู้สึกว่าสื่ออะไรที่มันเป็นด้านลบได้ดีเหลือเกิน
อกหัก เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนั้น วีหนึ่งโซ่
ครับ
ครับคืออะไร
ก็
ก็
ยังไงก็ได้ครับ
ไงก็ไม่ไม่ได้นี่เดี๋ยวออกไปข้างนอกแล้วเวลานัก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 เอ่อนักข่าวมาสัมภาษณ์เอ่อโซ่คิดคิดไงกับเรื่องนี้ครับเรื่องการนักล่าสัตว์ครับ
ไงก็ได้ครับ ไงก็ได้ครับ
ไงก็ได้ครับ แล้วก็จะได้ข่าวได้ไงล่ะ
รู้จักตัวเองไหมว่าตัวเองแบบว่ามีมุมมองในเรื่องของความรักที่จะถ่ายทอดอารมณ์ได้ง่ายๆชัดเจนชัดเจนเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องแบบไหน เคยอกหักไหมหรือเคยแต่หักอกคนอื่น หรือเคยจะป่วนให้เขาวุ่นวายกันหรืออะไรยังไง
ครับ
ไอ้ยะ
ฮะ
ไอ้ยะ
ก็
หรือแบบเจ้าชู้อยากจะไปจีบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คิดว่าเพลงรักจะอยู่ในขั้นตอนไหนเออไปจีบแล้วลุ้นว่าเขาจะรักไหมหรือว่ารักกันแล้วหรือว่าเขาต้องเลิกกันแล้วหรือเขาทิ้งหรือเขาหลอกเราอะไรเงี้ย
รักเธอ เออ
แบบมีความสุขอะไรครับสมหวังอะไรครับ
มีคำว่าก็ได้เดี๋ยวต้องมีคำว่าก็ได้ทุกที
สมหวังครับ สมหวังโอเคครับ
สมหวังสมหวังครับเอิร์ธ
สมหวัง